มาดูกันนะครับรถ ซี บี อาร์ นะครับ ที่ว่าจะขายนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ดูสภาพรอบๆกระจกหลังไม่มีนะครับตามสภาพนะครับ กระจกหน้าไม่มี ส่วนตรงนี้เป็นรอยแตกนะครับตำหนินะครับที่ว่าซื้อแฟริ่งมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำการแต่งนะครับ เป็นแฟริ่งตัวใหม่ รถวิ่งเยอะแล้วนะครับ ฟังเสียงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นโยชิไทยนะครับริ้วรอยแต่ว่าไม่ไม่ได้ล้มนะครับขูดกับประตูหน้าบ้านนะครับโยชิไทย ฟังเสียงตอนฟังเสียงตอนเราปิดท่อนะครับ ไม่มีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ ตกแต่งนิดหน่อยก็คงโอเคครับ ตัวนี้ขาย เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเกิดว่ามีใครโทรมาก็สามารถต่อรองได้นะครับลองดู ซี บี อาร์ นะครับปี เก้าสาม นะครับ ลองดูนะครับ N เป็น เอ็น ซี สองเก้า นะครับ เอ็น ซี สองเก้า เป็น Invoice แล้วก็สมนะครับสองสารมิตรฟังเสียงอีกครั้งนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ